โอเค สวัสดีครับ มาพบกับเกมThrill of the Fight นะครับนี้ มีหลายคนที่เล่นเกมนี้ครับ เรา รู้สึกว่าน็อกยากไหมครับน็อกยากเป็นน็อกยากทีนี้มันก็สามารถปรับน้ำหนักหมัดได้นะ ให้แบบเป็นหมัดหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น auto ก็จะประมาณนี้ครับ Mass Multiplier กับ Hook Mass แล้วก็ 1.43 ก็ปกตินะแต่ว่าสามารถเข้าไป setting ใน ได้นะครับ น้ำหนักหมัดขอโทษ น้ำหนักหมัดนะครับ อันล่างสุด punch force adjustment เนี่ย นะครับอาจจะ เนี่ยมันสามารถปรับเป็นเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ยิ่งปรับมากมันก็จะน็อกได้แต่ว่าเรา auto เนาะ เป็นไร ถ้าความสนุกเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบ อยากจะฝึกให้น็อกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว dummy กันครับ จะไปชกหุ่นกัน เนี่ยมันจะบอก หุ่นนี้มันจะมีจุดอ่อนให้เราดูนะครับเนี่ยก็คือตามจุดนี้เลยจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่สมจริงสักเท่าไหร่จริงๆแล้ว ถ้าชกเนี่ย มันจะมีหมัด ตรงใช่ไหม หมัด1-2หมัดตรงอะไรเงี้ย1-2เนี่ยใช่ไหมครับ ก็ฝึกมานิดนึงหมัด1-2เรื่อง ของการกาดอะไรเงี้ยนะครับจริงถ้าคนจริงๆเนี่ยชกหน้า โดยตรงเนี้ยเขาก็น็อกได้ใช่ปะแต่สังเกตว่า ในเกมเนี้ยมันจะ ไม่สมจริงเท่าไหร่คือมันจะมีจุดที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับถ้าโดนเนี่ยมันถึงจะน็อก นั่นเองครับ เนาะเป็นเหมือนเป็นจุดอ่อนแล้วก็มีลำตัวนี่ฉันชกลำตัวเนี่ย ชกท้องเนี่ยเห็นไหมถ้าโดน จุดอ่อนมันจะมีเสียงนะครับมันจะบอกพลังทำลาย no damage อะไรเงี้ย แต่ว่าในการชกลำตัวก็มีความเสี่ยงเพราะว่าถ้าเราเข้าไปในคู่ต่อสู้ที่เขา ชำนาญหน่อยนะครับเพราะการ์ดเราชกลำตัวโดยเข้าไปชกลำตัวเลยเนี่ยการ์ดมันจะตก เขาก็จะสวนได้ง่ายนะครับเราอาจจะชกวงใน เราอาจจะฉีกออกมานะครับ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมฉีกออกมาในนอก ให้พ้นระยะชกของเขาอะ แล้วก็หนีออกมางั้นอย่าพยายามเข้าไปชกลำตัวโดยตรงทีนี้ถ้า ขอโทษทีนี้ชกลำตัวในเกมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน็อกเท่าไหร่ครับมันจะน็อกก็คือโดน ที่บริเวณส่วนหัวมากกว่านะซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมี คางนะครับ โดยในตรง uppercut ฮุก นะครับ uppercut ฮุก ซ้ายฮุกขวา นะครับแล้วก็มี ขมับนะครับ ข้างบนนะ ข้างๆ อะไรเงี้ยนะครับมีแบบนี้จะน็อก5จุดเนี่ย แล้วก็ จะบอกว่าจุดที่เป็นคางเนี่ยครับ ด้านข้างเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดนเพราะว่าเขาจะมี ตั้งการ์ดไว้อะนะครับส่วนมากก็จะได้เป็นจุด uppercut uppercut นะครับ นะถึงจะน็อกได้ uppercut นะครับ จุดที่ด้านข้างเนี่ยจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นอกจากการ์ดก็จะตกซึ่งน้อยมาก แล้วก็ข้างบนนะครับ ขมับเนี่ยจะโดนได้ เพราะว่าเขาจะการ์ดเขาจะไม่ค่อยยกสูง นะครับเขาจะยกแค่ประมาณนี้กันคางแต่ถ้าเรา upper ถ้าเรา ชกขมับบ่อยๆเขาก็จะยกสูงพอเขายกสูงเสร็จแล้วก็อัปเปอร์คัต ได้เห็นไหมครับ แล้วเนี่ย การน็อกนะครับ ก็จะ combo ระหว่างคางกับ ขมับนะฮุกก็คืออัปเปอร์คัตกับฮุกสลับกันนั่นเองนะครับก็คือฝึกให้มีเสียง นี่ข้างบนไม่โดน นะครับแล้วก็อย่าลืมกลับมาการ์ดของเราด้วยนะ สลับกันระหว่างอัปเปอร์คัต กับฮุกนะครับ อัปเปอร์คัตกับฮุกนะครับถ้าเร็วได้ก็ดีต่อเนื่องเลย อัปเปอร์คัตฮุกอัปเปอร์คัต แต่บางทีอัปเปอร์คัตเนี่ย บางทีมันติด หน้าอกคู่ต่อสู้ แต่บางทีจะไม่โดน ก็ต้องฝึกยกให้พ้นหน้าอกเขานะครับ พ้นลำตัวเขา แบบนี้ให้มันมีเสียงต่อเนื่อง นะสองจุดเนี้ยนะครับแต่ถ้าจุดนี้ไม่ค่อยได้ ก็ส่วนมากจะติดการ์ด นี่คือติดหน้าอก ฝึกเนี้ยครับ ฝึก นะครับ นะข้างสลับ นะซึ่ง ก็ตอนเข้าทำ ผมจะเน้นอัปเปอร์คัตขึ้นก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า จริงๆมันอาจจะนี่ก่อนก็ได้ นะครับ อะไรเงี้ยแต่ว่าการอัปเปอร์คัตขึ้นก่อนเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่า ต้องระวังนะต้องอย่าเปิดการ์ดนะ อันแรกมันจะเปิดการ์ดนะครับก็จะสวนกลับมาได้เหมือนกัน มันต้องเร็ว อัปเปอร์คัตเสร็จพอฮุกเนี่ย การ์ดนี้มันจะกลับมาได้นะครับ ฮุกเสร็จมันทำให้เรากลับมาการ์ดโดยอัตโนมัติของอัปเปอร์คัตนะ ก็เลยผมก็เลยชอบที่จะใช้ อัปเปอร์คัตก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ลองฝึกดู ข้างสลับกับข้างบนนะครับ แต่ชีวิตจริงคือ <laughs> มาตรงก็น็อกได้โอเคเดี๋ยวเราไปลองทดสอบดูฮะ ลอง fight กับ แบริ่งเหรอ กับ ก็ยก3นาทีแล้วกัน ฮักลี่โจนะครับ normal แล้วก็พอเนาะ โอเคไปลองดูว่าไอ้เทคนิคที่เราใช้เนี่ยมันน็อกได้ไหม อ้าว2นาทีเหมือนกันเห รอ
I'm only going to tell you two things. Protect yourself at all times and obey what I say at all times.
ลองดูนะครับ
Let's make this a clean fight.
ตอนแรกก็ยังยับยับยับไปก่อนอะไรเงี้ยนะที่เขาเปิดคางแล้วใช่ป่ะ ปิดคางแล้ว ลองอัปเปอร์คัตไปก่อน ไม่โดนไหมเขากันได้ ก็ครับ ก็ เปิดคางเมื่อไหร่ก็ ไม่โดนจุดอ่อน หรือการ์ดแบบนี้เราสามารถที่จะเหวี่ยงไปโดนอัปเปอร์คัตก็ได้ โดนสีเหลืองคางมา โดนขมับขมับ คางไม่โดน ขมับ ขมับคาง โอเค
1,
ก็จะ
2, 3,
คางสลับกับขมับ
4, 5,
นะครับ
6, 7,
ด้านที่เราถนัดนะ
8.
ผมถนัดซ้ายแล้วถ้าเป็นขวา การ์ดดี ยับถ้าเขาไม่กันก็ยับไป ลำตัว ลบ พอใกล้แล้วมันโดนยากนิดนึง ขมับ ข้าง บางทีมันก็จะมีกาดขวางอยู่นะ ข้าง ขมับ ให้ดู เดี๋ยวก็จะวืดมาก ได้แค่น็อกเดียว ยกแรกอาจจะยังไม่ร่วง <laughs> ลองยกสองแล้วกันนะ นี่ นี่ผมนัดซ้ายไง ก็เดี๋ยวลองซ้ายไปเลย ถ้าซ้าย ก็จะโอกาส น็อกมากขึ้น ถ้าเราถนัดนะ อากาศแบบนี้มันเข้ายากมาก ลำตัว ลำตัว โอเค
1, 2, 3,
ก็สลับระหว่าง
4, 5,
ขมับด้านบนกับ
7,
คางนะครับ
8.
เอาหมัดที่เราถนัด เนี่ยอันนี้คือขมับเขาเปิดแล้วแต่เป็นด้านขวาของเรา ขวาเราไม่ค่อยอ่าน คาง เห็นไหม สลับกัน อีกทีหนึ่งก็น่าจะหล่น ติดหน้าอก ปิดการ์ด การ์ดดีๆ การ์ดดีๆ คิดไปลงอ่ะ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ซึ่งแต่ผมเป็นคนหมัดไม่หนักนะ แต่ก็ ดู จุดที่เป็นจุด อ่อนเนี่ยครับ คางกับขมับเนาะ อันนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดเขาแน่นอ่ะ จะชกลำตัวก็ได้แต่ว่าต้องระวังอย่างที่ผมบอก ชกลำตัวต้องอยู่ นอกมุมที่เขาจะสวนได้ แล้วเขาก็จะเอาการ์ดลงมาที่ท้องแล้วก็ต่อยหน้าเขาได้ จะยกสามลองทำ แผนนี้ดูแล้วกัน แต่ก็ ชกลำตัวเสี่ยงนะครับ ไม่ดูตามเนื้อผ้าแล้วกัน เย็บดันไว้ก่อน เย็บดันไว้ก่อน เย็บใส่คาง ไม่ได้นะการ์ดเขาแน่น ขมับ คัดไม่โดนขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา มือขวาไม่หนัก ขมับขมับ คาง
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ก็แผนเดิมแล้วกันขมับคางสลับกัน
1, 2, 3, 4,
นะ
5,
ก็จากที่ฝึกที่ตัวดัมมี่เมื่อกี้
6, 7, 8.
โอเค ได้คาง โอเคนะครับนี่คือเทคนิคการ น็อกคู่ต่อสู้นะครับในเกม Thrill of the Fight นะครับ
Ladies and gentlemen, with the match ending in the third round,
มีอะไร ก็คอมเมนต์บอก หรือว่าแนะนำมาเพิ่มได้นะครับ
your winner by technical knockout,
โอเค งั้นคลิปนี้ขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ ที่ชมนะครับ
the red corner.